คาถาเห็นผีนี้ ใช้สำหรับท่านที่ฝึกสมาธิ อยากเห็นผี อยากคุยกับผี ให้เอาคาถานี้ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสูงไปใช้ มีเพียงสี่คำเท่านั้น ให้ว่าในใจเรื่อยๆจนลืมว่า นี่คือคาถาเห็นผี แล้วผีจะปรากฏขึ้นเองตอนที่เราเผลอ คาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปินานัง